ล่าสุดไม่รู้จะใช้คำว่าอย่าหาทำหรือเปล่า
อืม
นะฮะเพราะว่าคุณผู้ชมฮะมีคลิปนี้ฮะโอ้ยกำลังเป็นดราม่าเลยฮะมีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเจ้าของช่อง TikTok ฮะที่มีคนติดตาม 1,800,000 คนทำคอนเทนต์พาแฟนคลับไปดูมวลน้ำที่ริมโขงที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬแล้วก็แคปชั่นบอกว่าน้ำท่วมบึงกาฬคลิปนี้อินฟูคนนี้พาไปชมเลยบอกเนี่ยเป็นบรรยากาศสดๆใกล้กับรั้วที่กั้นริมโขงจะเห็นได้ว่ากระแสน้ำป่าเนี่ยนะฮะไหลเชี่ยวอย่างหนักขนาดที่ว่าไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ถ้าไม่จับรั้วยังไม่พอยังพาเดินไปดูบริเวณรอบๆโดยระดับน้ำเนี่ยสูงถึงหน้าอกเพียงลำพังและไม่มีอุปกรณ์
ค่ะ
safety ใดๆด้วยคือคุณผู้ชมฮะขนาดนักข่าวไปทำข่าวบอกคุณซานี้เวลาทำแบบเนี้ย
อืม ค่ะ ยังต้องระวังเลยอืม
เราในกองบรรณาธิการเรายังบอกเลยมันเกินไปนะมันไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้มันอันตรายแต่ยุคนี้คุณผู้ชมในเมื่อทุกคนสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนมีกล้องทุกคนมีคนสามารถทำคอนเทนต์ได้ก็เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏชาวเน็ตก็เลยวิจารณ์บอกว่าไม่เหมาะสมเพราะมันเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตก่อนจะมีคนตั้งคำถามเนี่ยฮะวิจารณ์เลยใน
อืม ค่ะ อืม
TikTok ในโซเชียลบอกมันใช่คอนเทนต์ที่ควรทำไหม
ค่ะ
หากเป็นอะไรขึ้นมามันเดือดร้อนคนอื่นอีกนะฮะอย่างคอมเมนต์ที่ไม่เห็นด้วยคอมเมนต์ที่แซะและทัวร์ไม่ใช่คำว่าแซะดีกว่าไม่เห็นด้วยคุณผู้ชมฮะบอกเลยบอกอย่าหาทำนะคะอันตรายมากชีวิตกับคอนเทนต์ไม่คุ้มกันนะ
อืม อืม ค่ะ
บางคนบอกว่าเกิดมีท่อนไม้มาเสียบนี่
อืม
หรือลอยตามน้ำได้เลยนะบางคนบอกว่าเพื่อคอนเทนต์ให้เป็นจุดสนใจครับนี่คือความเห็นของคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับคอนเทนต์นี้นะครับผม
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าพอมีเหตุการณ์น้ำท่วมมาหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยมันอันตรายเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวแรงมากและที่สำคัญเราไม่รู้หรอกว่าพื้นด้านล่างอ่ะสูงต่ำระดับไหนมันมีความน่ากลัวนะคะซึ่งในขณะเดียวกันค่ะก็มีเพื่อนๆของเขานะคะที่คาดว่าน่าจะรู้จักกันเนี่ยแหละก็มีมาคอมเมนต์แบบแซวเล่นนะคะซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยก็มีการออกมาตอบแบบสนุกสนานพี่ต่วยเหมือนว่าไม่รู้สึกว่าการกระทำแบบนี้คือเสี่ยงอันตรายเลยก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าปลอดภัยไหมเพื่อนก็ตอบเขาก็ตอบไปว่าแค่นี้ยังสบายครับจาน
ครับ อืม อืม อืม
ระวังลอยน้ำระวังลอยไปกับน้ำนะพี่อีกคนหนึ่งตอบเกือบแล้ว
อืม
ซึ่งล่าสุดตอนนี้ยังไม่มีการลบคลิปนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าหนองคายอ่วมค่ะตอนนี้นะคะ
อืม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปหนองคายอยากจะชวนคุยก่อนดีกว่าว่า
อืม ค่ะพี่ต่วย
ถามซานี้ถามคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะว่าคอนเทนต์อย่างเนี้ยมันสมควรไหมเราถามกันตรงๆ
อืม ไม่เลยแต่อันนี้พูดตรงๆว่าไม่เลยนะ
คือตอนนี้ถ้าเป็นคอนเทนต์เช่นช่วยด้วยตอนนี้ติดอยู่ที่นั่นที่นี่นะคะมารับหน่อยเลยต่างๆคุณผู้ชมมันมี
ค่ะ
TikTok อยู่หลายอันถูกไหมที่บ้านฉันไม่ได้ออกไปหลายวันแล้วหรือคนที่เดือดร้อนอันนี้เราเข้าใจได้คนที่ลำบากอย่างที่ผมบอกคุณซานี้หรือคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่ว่าขนาดนักข่าวถ้าไปทำข่าวแบบนี้ในกองบรรณาธิการเราว่าเลยนะฮะว่ามันทำเกินกว่าเหตุมันอันตรายด้วย
ใช่ ค่ะ อืม อันตราย ค่ะ
คือแต่ว่าคอนเทนต์บางทีเดี๋ยวนี้ในฐานะที่คุณซานี้เป็นคนในวงการบางทีมันก็จะมีแบบเนี้ย
ค่ะ
ทำไมทำงานทำไมไม่ออกไปช่วยน้ำท่วม
อืม
อย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะหรืออย่างเช่น คุณแน็กชาลีคุณผู้ชมฮะมีคนไปคอมเมนต์คุณแน็กชาลีบอกว่า
ค่ะ
ขี่เจ็ตสกีเป็น ทำไมไม่เอาเจ็ตสกีไปช่วยคนที่เขาประสบภัยน้ำท่วม
อุ้ยแล้วแกตอบดีมากนะ
คุณแน็กชาลีบอกว่าอย่าไปบังคับให้คนโน้นคนนี้ต้องไปทำบุญหรือบริจาคใดทั้งสิ้นซึ่งคนที่ทำบุญหรือไม่ทำบุญเนี่ยมันวัดไม่ได้ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือเปล่าแล้วก็คือบอกว่าคือถ้าไปแล้วทำให้คนอื่นลำบากกว่าเดิมอย่าไปเลยรวมถึงตัวผมเองด้วย
ค่ะ
ทัวร์มาลง
ทัวร์มาลง